โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเฟิร์นก็พาทุกคนนะคะ เข้ามาอยู่ใน Omoideyokocho แล้วนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ไก่ย่างอร่อยมากๆ หรือยากิโทริของเรานะคะ อร่อยมากเลย เดี๋ยวเฟิร์นจะพาไปดูเนาะว่าในนี้มีร้านไก่ย่างอร่อยอร่อยกี่ร้าน ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ร้านยากิโทริในนี้นะคะ จะเป็นลักษณะของอ่าพวกเขาเรียกอะไรคะยะไต้นะคะ หรือว่าร้านริมทางสตรีทฟู้ดนั่นเองนะคะอ่าอย่างร้านอย่างนี้นะคะเขาก็จะมีการลักษณะการนั่งนะคะ อืม ที่แบบว่าเป็นวงล้อมอย่างนี้นะคะ แล้วก็ปิ้งให้กินด้านหน้าเลยนะคะ โอโมยเดโยโกโจแปลว่าถนนความทรงจำค่ะนะคะ ร้านนี้ก็เป็นไก่ย่างแต่เป็นไก่ย่างลักษณะของเขาเรียกว่าอะไรอะคะเอ่อไก่ย่างที่พวกไส้ในอะค่ะไก่
อ๋อ
นะคะค่ะแล้วร้านนี้นะคะ ก็เป็นร้านโซบะนะคะทำพวกโซบะแล้วก็พวกโซบะเทมปุระนะคะ จะเป็นถนนสายแบบนี้นะคะ วันนี้คนค่อนข้างเยอะเพราะว่าเป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะ
อ๋อ
อ่านะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นร้านไก่ย่างนะคะ มาเลือกกินเลือกชมได้นะคะ แล้วก็นั่งคุยได้เลยนะคะ นี่อย่างนี้ก็ร้านไก่ย่างเหมือนกันคือเราสังเกตง่ายๆเลยว่าร้านไหนอร่อยเนี่ยคนต่อคิวกันยาวนะคะ นี่ดูอย่างร้านนี้นะคะ เนี่ยร้านเนี้ยเมื่อวันก่อนก็มานะคะ คนญี่ปุ่นก็เยอะคนต่างชาติก็เยอะนะคะเขาปิ้งแบบว่าไฟลุกท่วมเลยนะคะ ก็อยากกินของดีของอร่อยก็ต้องรอกันนิดนึงนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบว่าพวกไก่ย่างนะคะ ปิ้งไส้ในนะคะ ดีๆนะคะ หลายเจ้าเลยทีเดียวนะคะ อร่อยมากนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยดูเหมือนร้านนะ จะแบบไม่เหมือนไม่ค่อยอร่อย แต่ว่าเป็นร้านแบบคนคนชอบมากินกันเยอะอะคือเหมือนดูเป็นร้านดูไม่ค่อยสะอาดไม่อะไรอย่างเงี้ย แต่บอกเลยว่าจะเป็นลักษณะของถนนคนเดินนะคะ หรือว่า walking street นะ ที่แบบว่าคนมาเดินกันเยอะตลอดสัปดาห์ วันนี้นะคะก
เข้าได้ก็เข้าอ่ะ
็เฟิร์นนะคะ ถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นเขาก็จะใช้คำว่าชูจิเมะชูจิเมะก็คือหมดสัปดาห์แล้วก็ปิดสัปดาห์ ปิดสัปดาห์โดยอะไร
อ๋อ
โดยการกินเหล้าหาร้านอาหารกินนั่นเองนะคะ
อ๋
ในนี้นะคะเราก็จะเห็นซาลารี่แมนจำนวนมากมายอุ้ยไฟลุกเลย ปิ้งกันยากิโทริของเรานะคะ ก็ในนี้นะคะก็จะเห็นนะคะ พวกซาลารี่แมนคนญี่ปุ่นนะคะ
อ๋อ
มานั่งกินนะคะ ตามร้านอาหารต่างๆมากมาย
ข้าวนี่ไหม
อ่าเพราะว่าเนื่องจากว่าเขา เขานะคะ รู้สึกว่ามัน ผ่อนคลายนะคะ แล้วก็เป็นการปิดสัปดาห์ที่แบบว่าราบรื่นนั่นเองนะคะอ่ะ มาต่อเลยค่ะ นี้นะคะ ก็อันนี้มีร้านอาหารทะเลนะคะ เป็นแบบ ปิ้งย่างอาหารทะเลเนาะบางร้าน นะคะ นี่แล้วก็มาดูเมนูกันหน่อยเร็วมาดูเมนูกันหน่อย นี่นะคะก็จะมีแบบว่าลักษณะของไก่ย่างนะคะ โดยเลือกชิ้นส่วนไก่นะคะ ชนิดต่างๆ นี่มีเขียนเป็นภาษาอังกฤษด้วยขา นะคะ gizzard คืออะไรอ่ะ ช่วงม้ามปะ มี heart หัวใจ นะคะ leg with leeks ก็คือมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรคะขาไก่นะคะ แล้วก็มี ball ball ก็คือนะคะ ไอตัวหงอนมั้งนะคะ ต่อไปนะคะร้านนี้ ร้านนี้นะคะอ่าเดี๋ยวเราจะตัดสินใจมากินร้านนี้กัน เพราะว่าเขามี two เพราะว่าเพราะว่าเขามีร้านนี้นะคะ เขามีอ่าอาหารทะเลด้วยนะคะ น่ากินมาก มีเนื้อย่างด้วยอ่ะ
โอ้
มีเนื้อย่างด้วย มีเนื้อย่างด้วย นะ น่ากินมากเลย โอเค นี่ก็เป็นลักษณะของร้านนะคะ ที่แบบว่าสุดยอดมากๆเลยตรงนี้นะคะ อ่า นะคะ อ่า มีให้กินสารพัดเลยนะคะ
คงไทยเปล่าไม่ใช่
อ่า ไม่ใช่คนไทย
จีน
เออโอเค no <laughs> โอเค ถามเขาว่าเขาเป็นคนไทยหรือเปล่านะคะอ่าพนักงานร้าน
บิดก่อน
เดี๋ยวขอปิดไปกินก่อนนะคะ ตอนนี้หิวมาก
เออเออเออ